เดี๋ยวคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบเสื้อตัวปล่อยนะคะ เป็นตัวปล่อยที่ไม่มีการปิดเกล็ดไหล่นะคะ ก็ไม่มีการปรับไหล่ด้วยค่ะ เป็นเสื้อตัวปล่อยที่ใส่สบายๆในกลุ่มของเสื้อนักเรียนที่เขาใส่เป็นตัวปล่อยนะคะ ก็เหมือนกับรูปที่อ้อยขึ้นให้ดูนะคะพอดีมีลูกค้าสั่งมาค่ะเป็นสี่ไซส์นะคะ เป็นไซส์ S M L X L เป็นปกกะลาสีนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หรือว่าปกทหารเรือนั่นเอง ในคลิปนี้อ้อยก็จะมาสอนไซส์ M นะคะ โดยที่ในคลิปนี้ก็จะแตกต่างจากคลิปที่เคยที่เคยสอนนะคะ อกเอวสะโพกเนี่ยใช้เป็นหลักนิ้วค่ะ แต่ว่าในการสร้างตัวเนี่ยจะใช้เป็นหลักเซนนะคะ เพราะว่าเวลาวัดเช็คอะถ้าเสื้อพวกนี้เราจะเช็คแบบเป็นนิ้วมันจะง่ายกว่านั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยค่ะ ก็ขึ้นตามไซส์นี้นะคะ ที่อ้อยขึ้นมาให้ดูนะคะ ตามไซส์นี้เลยนะ วัดเลยค่ะ จากริมกระดาษด้านนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นบรรยากาศนี่ไหมมันจะเป็นไงกับรู้นะ เพราะว่าอ้อยเปลี่ยนย้ายร้านแล้วค่ะ ย้ายบ้านใหม่ย้ายร้านแล้วนะคะ ก็ลองดูเนาะว่าคลิปจะเป็นยังไงค่ะ เพราะว่าเสียงเขาแล้วก้องก้องชับคนนะเนี่ย อ่ะ จากริมกระดาษด้านนี้นะคะ เพราะเราจะมีสาบหน้านะคะ เป็นสาบที่เราพับเย็บแบบนี้ เนี่ยที่เขาจะพับเย็บนะคะก็จะต้องเผื่อให้เขาไปเลยนะคะ ก็นี่นะคะ เราก็วัดเข้ามา วัดเข้ามาสองนิ้วครึ่งค่ะ วัดเข้ามาตรงนี้นะคะ จากริมกระดาษด้านนี้นะคะ วัดเข้ามาสองนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ขีดตรงถึงกันแบบนี้ค่ะ นี่อ้อยขีดมาแล้วนะพอดีอ่ะเปลี่ยนใจจะทำคลิปให้ทุกคนดูก็อ่ะมาได้เป็นเส้นกลางหน้าแล้วนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นกลางหน้าค่ะ จากริมกระดาษเนี่ยวัดเข้ามาสองนิ้วครึ่งนะ ขีดตรงถึงกัน หลังจากนั้นเราก็วัดค่ะจากริมกระดาษด้านบนนี้นะคะ วัดลงมาสิบเซนค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นคอค่ะ วัดลงมาสิบเซนนะคะ ปากกาเรา มันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเอาสีแดงนะคะ สีแดงนะ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยอ่าสีแดงนะคะ เป็นเส้นคอนะคะ จากเส้นคอวัดลงมา เราจะวัดยาวหน้าแล้วนะ ยาวหน้าสามห้าก็วัดลงมาค่ะ จากเส้นคอวัดลงมาสามห้าค่ะ สามห้านะคะ ก็ได้เส้นนี้แบ่งครึ่ง สามห้าแบ่งครึ่ง อีกครั้งหนึ่งเป็นเส้นอกก็คือสิบเจ็ดครึ่ง อ่าสามห้าค่ะ วัดแบ่งครึ่งเป็นเส้นอกนะคะ นี่ สิบเจ็ดจุดห้านะ เป็นเส้นอกนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเส้นเส้นคอกับเส้นเอวเนี่ยแบ่งครึ่งเป็นเส้นอก ก็จะได้มาเป็นเส้นนี้นะคะ เราก็จะได้สามเส้นแล้วค่ะ ทีนี้มันจะมีเส้นเขาเรียกว่าเส้นบ่าหน้า ก็เอาเส้นเนี่ย เส้นอกกับเส้นคอเนี่ยวัดแบ่งอีกครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดครึ่งก็คือแปดจุดเจ็ดห้านะคะ วัดมา แปดจุดเจ็ดห้าค่ะ นี่ก็จะได้เป็นเส้นบ่าค่ะ คือเราจะต้องแบ่งไปตามสัดส่วนอย่างนี้นะคะ ก็ได้มาเป็นเส้นนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นจากเส้นเอวเราจะหาสะโพกค่ะ หาเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่นะ จากเส้นเอววัดลงมา ยี่สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่งสิบเซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก จากเอววัดลงมา ยี่สิบ เซน เส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่งสิบเซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก ก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ ก็สรุปว่าเสื้อทั้งหมดจะมีเส้นขวางอยู่ เส้นขวางอยู่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเส้นนะคะสำหรับเสื้อนะแบบโครงสร้างของเสื้อเนี่ยจะมีหกเส้นค่ะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเส้นกลางหน้านะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยวัดเข้ามาค่ะอันนี้เขาเรียกว่าคอกว้างค่ะเป็นมาตรฐานเลยนะคะหกเซนครึ่งค่ะวัดเข้ามานะคะ หกเซนครึ่งจ้านี่หลังจากนั้นเราก็ขึ้นคอสูงค่ะเจ็ดเซนเจ็ดเซนปุ๊บแบ่งครึ่ง สามจุดห้า อันนี้แหละจะเป็นเส้นไหล่นะคะวัดลงมาจากเส้นคอวัดขึ้นมาสามเซนครึ่งค่ะขีดตรงถึงกันเป็นแบบนี้ค่ะเราจะหาไหล่วิธีการวัดไหล่นะคะจากเส้นกลางหน้าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยวัดเข้ามาไหล่ตัวนี้เราอยู่ที่ สามสิบแปดนะคะแต่ว่าตัวนี้เราต้องการให้ไหล่ตกนิดนึงสำหรับเสื้อเด็กนักเรียนแบบนี้นะคะก็จะเพิ่มให้หนึ่งเซนค่ะก็เลยเป็นสามสิบเก้านะคะก็วัดมาค่ะจากเส้นตรงนี้นะคะสามสิบเก้าแบ่งครึ่งเพราะว่าเราทำแค่ส่วนเดียวนะ สามสิบเก้าแบ่งครึ่งก็คือสิบเก้าครึ่งนะคะวัดมาค่ะ จากเส้นสีน้ำเงินนะสิบเก้าครึ่งค่ะวัดมาได้จุดนี้นะคะได้จุดนี้ปุ๊บเราขีดมาที่เส้นคอสูงตรงนี้ค่ะนี่เราจะได้เส้นไหล่นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ได้เป็นแบบนี้จ้าหลังจากนั้นเราก็จะมาหาเส้นอกกันค่ะเส้นอก หลังจากนั้นเราจะมาหาอกกันค่ะอย่างที่บอกว่าอกตัวเนี้ย คืออ้อยจะเอาคืออกไซส์ M เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่ที่สามสิบหกแต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกอ้อยต้องการให้หลวมมากกว่าปกตินิดนึงก็บวกแค่นิ้วเดียวนะคะก็คือสามสิบเจ็ดนั่นเองสามสิบเจ็ดหารสี่เท่ากับเก้านิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ เก้านิ้วหนึ่งกระเบียด เราจะสร้างหน้าหลังเท่ากันนะคะสำหรับเสื้อนักเรียนแบบนี้นะเราจะไม่เอาหน้าหน้าใหญ่หลังเล็กเหมือนเสื้อทั่วไปนะ เราเอาหน้าหลังเท่ากันนะคะ เก้านิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะได้จุดนี้นะคะ ได้จุดนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเราก็เอาสะโพกค่ะสะโพกเส้นสะโพกก็คือเส้นนี้นะคะเราต้องการให้สะโพกนะเมื่อเสร็จแล้วอยู่ที่สามสิบเก้าก็เหมือนเดิมค่ะหน้าหลังเท่ากันนะคะสามสิบเก้าหารสี่ก็คือ เก้า เก้านิ้วสามกระเบียดค่ะเก้านิ้วสามกระเบียดนะคะวัดมาค่ะ นี่เราได้เส้นนี้แล้วค่ะ ได้เส้นนี้แล้วนะคะเราก็มาค่ะ ขีดมาเลยจ้า ขีดมาได้เส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะก๊อปชิ้นนี้ค่ะลงไปชิ้นล่างนะคะโดยที่จับขยับค่ะขยับกระดาษนะคะ ขยับกระดาษนี้ก็ได้อะ นี่นะคะเดี๋ยวอ้อยจะก๊อป ก๊อปลงไปเลยค่ะไม่ต้องมามาขีดนี่นะเพราะว่าเขาเท่ากันอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ จับอย่างนี้ค่ะ จับอย่าให้เอียงนะจับอ่ะจับกระดาษให้มันครบกันนี้ค่ะ นี่เราจะก๊อป แบบนี้นะคะนี่จับกระดาษให้ตรงกันค่ะหัวท้ายนะคะแล้วเราก็ก๊อปลงไปเลยจ้ะอ่ะก่อนจะก่อนที่เราจะก๊อปเราก็ นี่ตัดเข็มหมุดให้เขาอยู่สักหน่อยนึง นี่ค่ะก๊อปลงไปเลยค่ะก๊อปเส้นขวางทุกเส้นเลยแล้วก็ก๊อปเส้นนี้เส้นกลางหน้าเนี่ยเมื่อก๊อปไปเป็นชิ้นหลังก็จะเขาเรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะเอาก๊อปเส้นนี้ก่อนเส้นตรงก่อนนะ ก๊อปเป็นจุดๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องก๊อปยาวนะเราเราค่อยขีดตรงถึงกันค่ะหลังจากนั้นเราก๊อปเส้นคอหัวท้ายเส้นบ่าหัวท้ายเส้นอกหัวท้ายอย่างนี้แล้วก็ก๊อปแค่นี้ก็พอค่ะไม่ต้องกิ้งยาวนะอ่ะเอวนี่สองจุดค่ะสะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ตรงนี้อ่าเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วมันจะมีเส้นนี้ก็คือเส้นอกนั่นเองเนี่ยที่เราที่เราขีดไว้ของชิ้นหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เส้นเดียวกันนะเพราะว่าหน้าหลังเราเท่ากันค่ะนี่เราก๊อปลงไปชิ้นล่างชิ้นหลังเนี่ยค่ะเนี่ยก็ได้เป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวอ้อยจะตัดเลยนะ อ้อยจะตัดก่อนนะคะ เพราะรู้สึกว่าเขาจะเกะกะแล้ว อันนี้นะเดี๋ยวอ้อยขีดกันมาก่อนขีดก่อนนะอาใช้เส้นสีน้ำเงินนะคะที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ก็มองพอเห็นอยู่เนาะนี่จ้ะ โอ้โหแผ่วมากเลยค่ะ สีเขาเนาะ นี่จ้าเมื่อก๊อปออกมาก็จะเป็นเส้นกลางหลังนะคะ โอ้ยมองเห็นไหมเนี่ย ตัดเลยค่ะตัดตามเส้นนี้เลยก็ได้นะคะเป็นเส้นกลางหลังนะ อันนี้ตัดไปตามเส้นนี้เลยก็ได้ค่ะเพราะว่า เวลาไปวางแล้วก็ทบเส้นนี้แหละเอาตัดไปเลย นี่นะคะอันนี้ก็เก็บไว้ทำแขน หลังจากนั้นเราก็ปล่อยค่ะ แล้วก็ขีดตรงไปค่ะเนี่ยตามเส้นที่เราติ๊กเนี่ย เส้นที่เราติ๊กเนี่ย เนี่ยค่ะที่เราติ๊กหัวท้ายเนี่ยค่ะเนี่ยขีดตรงถึงกันค่ะ นี่เป็นเส้นนี้นะคะ นี่ก็จะได้หกเส้นเหมือนเหมือนกันนะเหมือนกันเลยจ้า นี่แล้วทีนี้เราก็มีติ๊กเนี่ยตรงสะโพกคือเส้นนี้ตรงอกคือเส้นนี้เราก็ขีดตรงถึงกันแบบนี้ค่ะเนี่ยเราก็จะได้เส้นหลังง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องมาขีดให้มันยุ่งยากนะคะเป็นแบบนี้จ้าอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาทำตรงกลางหลังกันค่ะ เราจะมาดูคอหลังกันนะคะคอหลังนี่ขึ้นเป็นมาตรฐานเลยนะคะเป็นมาตรฐานเลยนะห้าเซนค่ะขึ้นมาเลยจ้า นี่จ้าขึ้นมาเลย หลังจากนั้นเราก็จะหาคอหลังกว้างก็คือเจ็ดเซนเท่ากับคอสูงตรงนี้นั่นเองใช้ตัวเลขเดียวกันนะคะคือเป็นมาตรฐานนะคะ เจ็ดเซนค่ะ แบบนี้เมื่อเจ็ดเซนปุ๊บ เราก็ขึ้นอยู่ที่สองเซนค่ะ ขึ้นที่สองเซนนะคะตัวนี้นะขึ้นสองเซนค่ะหลังจากนั้นเอาตรงนี้เราขีดยาวไปเลย เราขีดยาวไปเลยนะเพราะว่าเราจะใช้ไหล่เส้นนี้แหละค่ะ โดยที่ไหล่เราต้องการสามสิบเก้านะคะเราก็เอาสามสิบเก้าหารสองก็คือสิบเก้าครึ่งก็คือได้เส้นนี้ก็ได้มาเส้นนี้เลยค่ะ ได้มาเส้นนี้เลยค่ะนี่ก็จะได้มาเป็นชิ้นหลังโดยที่เราไม่ต้องปรับไหล่แล้วนะคะเพราะว่าชิ้นหลังนะมองดูด้วยสายตาเราก็จะรู้ว่าเขาน่ะสูงกว่าชิ้นหน้าค่ะเพราะว่าเสื้อน่ะถ้าเราแบบถ้าหลังมันมองดูต่ำกว่าหน้ากว่าหลังถ้าหน้ามันมองดูต่ำกว่าหลังเนี่ยแสดงว่าเสื้อน่ะมันไม่หงายหลังค่ะหรือถ้าเราอยากรู้ว่ามันต่ำกว่าจริงไหมเราก็วัดค่ะจากมุมไหล่เนี่ยนะคะวัดมาที่เส้นอกเนี่ยค่ะเนี่ยตัวนี้ได้ยี่สิบเอ็ดค่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะวัดชิ้นหลังนะชิ้นหลังได้เท่าไหร่ ชิ้นหลังได้ยี่สิบสามค่ะแสดงว่ามันแตกชิ้นหลังมันสูงกว่าสองเซนอยู่แล้วค่ะมันได้นะคะก็คืออันนี้เราเป็นเสื้อตัวปล่อยนะเราจะไม่มีการปิดเกล็ดไหลเกล็ดอะไรทั้งสิ้นค่ะคือเป็นเสื้อตัวปล่อยที่บอกว่าเราก็เลยเนี่ยต้องเช็คแบบนี้ค่ะนะคะอ่าเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะมาดูอ่ะเดี๋ยวอ้อยจะมานี่มากลับมาดูนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าอกเขาห่างเท่าไหร่อกอกห่างนะคะเพราะว่าปกเสื้อที่เราจะทำเป็นปกอันเนี้ยมันจะต้องมีเพื่อให้คอมันกระชับนะคะคอมันไม่บานนะเวลาใส่มันจะอกกระชับค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาเส้นนี้ก่อนเส้นอกห่างค่ะอกห่างสิบหก สิบหกหารสองเท่ากับแปดก็จะได้จุดนี้ค่ะ ได้จุดนี้นะคะ นี่นะคะเราได้อกสูงสิบแปดแล้วนะคะอกสูงสิบแปดได้จุดนี้เลยนะคะ นี่เราก็ขีดตรงมาที่ตรงเส้นคอนะคะ เนี่ยอกสูงสิบแปดนะคะได้จุดนี้นะเราก็ขีดตรงมาที่เส้นคอเนี่ยค่ะก็จะได้มาเป็นเส้นนี้นะคะแล้วคอเราต้องการเก็บหนึ่งเซนเราก็จากเส้นนี้วัดเข้ามาค่ะหนึ่งเซน วัดเข้ามาหนึ่งเซนนะคะเป็นแบบนี้จ้า นี่ค่ะนี่แล้วเราก็จะปิดค่ะเราก็จะปิดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยสร้างปกเนาะอันนี้เดี๋ยวมาดูชิ้นหลังก่อนหลังจากนั้นเราจะมาดูการวาดวงแขนค่ะ เราจะมาดูการวาดวงแขนนะคะว่าอ่าบ่าหน้าเขาบ่าหน้าเขาอยู่ที่ ถ้าเราอยากรู้ว่าบ่าหน้าน่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วัดน่ะเราใช้เช็คอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ติ๊กแบบนี้นะติ๊กแบบนี้ค่ะ แล้วก็วัดเข้ามาสองเซนค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นการเว้าเข้ามาแล้วค่ะ นี่นะคะ เว้าเข้ามาแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาจากเส้นอกนะวัดลงมาหนึ่งเซนค่ะ วัดลงมาหนึ่งเซนนะเราจะโค้งวงแขนแล้วค่ะตรงนี้นะ นี่ค่ะเราจะอ่ะ นี่อ้อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเพราะต้องใช้แบบเอียงๆอ่ะเพราะว่าเส้นเขาใหญ่ไง นะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยค่ะมาที่จุดสองเซนที่เราวัดเข้าเนี่ยบ่าหน้า บ่าหน้านี่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสามห้าเนาะ เนี่ยวัดเข้ามาค่ะพอเขาเป็นเสื้อตัวปล่อยที่บอกจากเส้นตรงเนี้ยวัดเข้ามาขีดตั้งฉากแบบนี้นะ ขีดตั้งฉากอาจารย์ติ๊ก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 แบบนี้แล้วก็วัดเข้ามาสองเซนค่ะเราก็จะได้จุดนี้นะคะที่เข้ามาสองเซนหลังจากนั้นเราก็โค้งวงแขนค่ะใช้ไม้บรรทัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะเอาโดยที่ไม้บรรทัดด้านโค้งเนี่ยเราก็วางค่ะเนี่ยให้เขาเชื่อมกันจุดนี้กับจุดเนี้ยที่เราวัดเข้ามาเนี่ยอ่ะมา นี่จ้า นี่หลังจากนั้นเราก็เอาวาดมานี่วาดมาที่ตรงเดี๋ยวใช้บรรทัดโค้งอันนี้นะคะก็คือโค้งมาอีกทีนะคะที่ไหล่นะ นี่จ้าก็จะได้เป็นแบบนี้ละค่ะของชิ้นหน้านะอ่ะเรามาดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังก็ใช้หลักเดียวกันนะคะคือคล้ายๆกันนะคือนี่เราทำแบบง่ายๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่ได้เข้ารูปนะคะวัดเข้ามาหนึ่งเซนค่ะหน้าเข้าสองเซนหลังเข้าหนึ่งเซนนะคะนี่เป็นแบบนี้นะเพราะเราไม่ได้วัดมาหลังแล้วหรือว่าไม่ต้องวัดหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกอะคือคือเขาเป็นเสื้อตัวปล่อยไงนะคะ อ่ะเราก็เอาหนึ่งเซนเนี่ยค่ะมาเนี่ยจุดแบบเนี้ย นี่ค่ะเมื่อเราวัดเนี่ยเราวัดเข้าหนึ่งเซนนะคะเอาวัดขีดมา ขีดมานะคะ นี่นะ ขีดมานี่จ้าได้เส้นนี้อ่ะเส้นนี้ไม่เอานะ อ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวอ้อจะตัดนะคะอ่ะชายเสื้อนี่เราเอาที่เส้นสะโพกเลยนะคะแต่ว่าเส้นสะโพกมันแหละทื่อเกินไปเราขึ้นนิดนึงขึ้นสักจุดห้าค่ะ จุดห้าก็พอนะไม่เอาโค้งเยอะ เพราะว่าไงเขาก็นุ่งทับอยู่แล้วค่ะตัดเลยค่ะ อ้าวเราอยากรู้ว่ามันเอวสามเจ็ดจริงไหม อ้าวอ้อยทำผิดลืมลดให้ <laughs> มีหน้าละเส้นมันแหละกระจุดกระจุดเอาใหม่เอาใหม่นะตรงนี้นะตรงนี้ลงหนึ่งเซนเท่ากับชิ้นหน้านะคะอ้อยลืมไปนี่ยังว่าทำไมเส้นมันเลยแปลกๆอ่ะนะอ่ะนะผิดผิดนะอันนี้นะไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอานะนี่ค่ะเส้นนี้ค่ะเส้นล่างนะคะเราก็โค้งค่ะเขาใหม่นะ ร้อยเอาสีน้ำเงินดีกว่า เลอะเทอะแล้ว นานๆใจคิดที โอ้ยอะไรนะฮะเฮ้ย จะสอนให้รู้หรือจะสอนให้งงเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจเลยนี่เป็นเส้นสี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 เขียวแล้วนะจ๊ะทุกคนไม่เอาแล้วนะอันนี้ไม่เอา นี่จ้ะได้แบบนี้นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรอเช็คชิ้นหน้าก่อนค่ะว่า เอาไหล่หน้ามาทาบนะคะเดี๋ยวเราค่อยโค้งตรงถึงกันนะเอาตรงนี้เราไอ้นี่ก่อน เราเอานี่ก่อน นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะกินเข้าไป กินเข้าไปจุดห้าค่ะตรงชายนะ แล้วก็หลังลงลงประมาณครึ่งเซนค่ะเนี่ยตรงนี้นะลงนะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอ้อยจะกินที่นิดหนึ่งตรงเนี้ยถึงจะเป็นเสื้อที่ตัวปล่อยแต่อ้อยก็จะชอบเก็บตรงนี้นะเก็บแค่จุดห้าค่ะตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อเข้ารูปเก็บหนึ่งเซนนะคะอันนี้เก็บจุดห้าค่ะพอนะ เก็บไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยให้หลังเขาไม่กองมากเกินไปนะเก็บสักนิดนึงขอเก็บค่ะ นี่นะคะเก็บเข้ามาดึงเข้ามา นี่ค่ะก็เก็บให้เขามองดูเนียนๆหน่อยนะคะนี่เพราะฉะนั้นชายที่เราเก็บตรงนี้แล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้ค่ะมันก็จะมองดูเป็นแบบไม่กุดๆมากเกินไปนะ นี่จ้าเราก็จะได้แล้วค่ะอ่าทีนี้เราอยากรู้ว่า ไอ้ที่เราบวกเนี่ยมันถูกต้องไหมเราอาจจะเช็คอีกทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันแลเว้าเกินไปเนี่ยนะเก็บกินอีกนิดนึงค่ะมันแลโค้งเกินไปเนาะ ตรงนี้อีกนิดนึงค่ะกินนิดนึง อ้อยขีดเยื้องมากเกินไปนะคะเอากินไปเนี่ยแพทเทิร์นเวลาเราทำถ้ามองดูไม่เข้าท่าเราก็เราก็ปรับมันได้นะถ้าเรามองด้วยสายตามันมองดูไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำตามนะ เราไม่ต้องเอาตามเป๊ะๆหรอกนะคะนี่เอาเราวัดค่ะว่าอกสามสิบสามสิบเจ็ดเนี่ยครึ่งของสามสิบเจ็ดก็คือเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดครึ่งของสามสิบเจ็ดก็คือสิบแปดครึ่ง อ่ะเก้านิ้วหนึ่งกระเบียดอ่ะเก้านิ้วหนึ่งกระเบียดมาต่อมาต่อเส้นที่หน้าอ่ะได้สามได้สิบแปดครึ่งถูกต้องแล้วค่ะครึ่งของสามเจ็ดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปวางหน้าสองชิ้นหลังสองชิ้นแต่เนี่ยเราวัดแค่สองชิ้นไงอ่ะไปบวกอีกสองชิ้นมันก็จะเป็นสามสิบเจ็ดนะคะจะมาดูสะโพกกันค่ะสะโพกสามสิบเจ็ดนะคะค่ะ ดูอ่ะตรงนี้ได้สามนิ้วเก้านิ้วสังกระเบียดเก้านิ้วสังกระเบียดมาต่อนี่มาต่อกับชิ้นหน้าเนี่ยมาถึงตรงเส้นกลางหน้าเนี่ยได้สิบเก้าครึ่งสิบเก้าครึ่งบวกอีกเท่าหนึ่งก็คือสามสิบเก้าถูกต้องแล้วค่ะไม่ต้องหาแล้วนะเพราะว่ามัน มันนิดเดียวอ่ะไม่อยากให้มันกองอ่ะไหนๆเขาก็สั่งไปเธอแล้วเนาะไม่เอาที่เหมือนทั่วไปอ่ะเราต้องการให้มันสวยอ่ะ นี่นะคะเอาสักนิดนึงขอเก็บสักหน่อยเถอะนี่นะคะเอาจุดห้าพอค่ะเอาครึ่งเซนพอนะคะขีดเข้านะพอให้มันมองดูเป็นแบบไม่ทื่อๆเกินไปค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็เวลาเราตัดเราก็จะตัดเส้นนี้นะ อ่ะตัดเลยค่ะชิ้นหน้าตัดก่อนเลยนะ ตัดเลยจ้าตัดเอาเข้าเส้นในนะนิดนึงอ่ามา มาตัดตรงไปก่อนเลย หลังจากนั้นเราก็ตัดเส้นไหล่เลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะไปทาบกับชิ้นหลังนะ นี่ก็จะสอนวกวนหน่อยนะพอดีอย่างที่บอกอะว่า พักนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไง นี่นะคะตัดมา ชิ้นหน้าค่ะ นี่จ้าชิ้นหน้าเราก็เอาชิ้นหน้าเนี่ยมาทาบค่ะมาทาบกับชิ้นหลังนะคะไหล่เราต้องการสามสามสิบเก้าแล้วก็เอาเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นคอ เวลาเราสร้างปกหรืออะไรเราต้องเอาคอเนี่ยคอตรงนี้นะมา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  จุดเนี่ยชิ้นหน้าชิ้นหลังต้องมาชนให้เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเราเอาชิ้นหน้าเป็นเกณฑ์นะคะหลังจากนั้นเราก็ติ๊กค่ะติ๊กจุดนะคะของชิ้นหลังเนี่ยแล้วเราก็ขีดไปที่ชิ้นหลังแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่จากที่เราติ๊กมานะคะอ่ะเราก็ขีดมาค่ะ ขีดมานะคะ นี่จ้านี่ก็จะได้เป็นแบบนี้โอ้โหนี่ก็จะ โอ้ยนี่ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะชิ้นหลัง ขีดมาแจ่มๆหน่อยเด้ อ่ะดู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  นี่ อือหืออ่ะตัดเลยจ้ะทีนี้ก็ตัดเลยนะคะเหมือนชิ้นหน้าเลย เราก็จะได้โครงเสื้อแบบง่ายๆแล้วค่ะเนี่ยแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะเนี่ย มันก็วุ่นๆอยู่เหมือนกันนะ ความที่ไม่ค่อยได้ทำบ่อยมากไงส่วนมากจะชอบทำเข้ารูปมากกว่าไง ตัวไปปล่อยนี่ มันนี่ไงอันนี้ค่ะ นี่ตัดมานี่เลยจ้าเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เส้นไหลเขาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าตรงนี้มันมองดูไอ้นี่เกินไปเราก็กินเข้านิดหนึ่งได้นะมันมองดูเป็นแบบเหินๆนะเราก็ลดลงนิดหนึ่งได้นะคะเพราะยังไงเขาก็มากกว่าชิ้นหน้าอยู่แล้วไง มันมองดูเนี่ยเราก็ต้องปรับไปเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ไซส์นะเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า นี่เอาลงสักจุดห้าเถอะเขาแล่แบบเหินๆชอบคนหน่อย ไม่เอาเอานิดนึงเอาสักนิดหนึ่งกินเข้าไป บางตัวก็กินบางตัวก็ไม่กินนะคะมองดูความเหมาะสมเอานะตรงเนี้ยเราก็จะเวลาเราไปวางผ้าเราก็จะทบนะคะเขาเขียน ทบผ้า ทบผ้านะคะตรงนี้นะชิ้นหลังนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะได้แล้วจ้าโครงเสื้อนะคะ ได้โครงเสื้อแล้วจ้าเนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะนี่ ชิ้นหน้าเนี่ยเนี่ยอันนี้มันมองดูเป็นไม่ไม่โค้งสวยเห็นปะมันต้องมันต้องแบบป้านๆกว่านี้นิดหนึ่งเดี๋ยวอ้อยโค้งให้ใหม่นะเนี่ยมันมองดูเป็นแบบยังไงอะคือเวลาเราวางอะเวลาเราวางอะมันวางไม่เนี่ยคือให้เขาตรงเนี้ยให้เขาไอ้นี่หน่อย ให้เขาเข้ามานิดหนึ่งนะคะ พี่อ้อยใช้ ใช้อะไรอะ ใช้โค้งเอาดีกว่านะเพราะว่ามันมันมันไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ นี่นะเดี๋ยวอ้อยใช้นี่โค้งนิดหนึ่งให้เขานอนๆหน่อยค่ะนะคะ คือไอ้เสื้อตัวปล่อยเนี่ยเขาจะทำยากหน่อยช่วงวาดลงแขนเนี่ยเพราะว่าแขนเนี่ยเราจะไม่เข้ารูปมากไงเพราะฉะนั้นเราจะโค้งมากก็ไม่ได้ นี่จ้าเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวกินข้าวนิดหนึ่งนะคะ กินข้าวนิดหนึ่งตรงเว้าเนี่ยค่ะ ให้มันมองดูเป็นแบบไม่ให้เขาทื่อๆเกินไป ให้เว้ากำลังดีแต่เว้ามากก็ไม่ได้นะ นี่ค่ะเวลาเราวางนะคะก็จะให้เขาอย่างเงี้ยค่ะคือเนี่ยเขาต้องนอนแบบนี้ค่ะมันถึงจะมองดูสวยเนาะ อ่ะนี่ มองมองน่าจะมองดูชัดนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมไหล่เนี่ยช่วงไหล่เนี่ย เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะมองดูเป็นแบบว่าเนี่ย เขาจะต้องนอนนอนหน่อย เนี่ยตรงเนี้ยก็จะต้องนอนนอนหน่อยนะคะนี่ก็ยังไม่นอนเท่าไหร่นะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวว่าแต่งนิดนึง นี่จ้าเป็นแบบนี้จ้านี่เลยโอเคแบบนี้แหละถูกใจแล้ว นะคะอ่าได้แล้วค่ะโครงเสื้อนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะบอกว่าสาบอ่ะเราต้องการสาบพวกสาบเชิ้ตสาบโปโลอะไรเนี่ยเราจากเส้นกลางหน้าเนี่ยสมมุติว่าเราจะเอาสาบสามเซนนะคะเราก็วัดมาค่ะ สาบสามเซนนะคะเราก็ จากเส้นกลางเนี่ยต้องวัดเข้าออกฝั่งละ หนึ่งจุดห้า นะคะ วัดเข้าออกฝั่งละ หนึ่งจุดห้า นะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าวัดมาทีละช่วงเดี๋ยวเราจะได้ขีดตรงถึงกันได้นะคะ เนี่ย หนึ่งจุดห้า ค่ะจากเส้นกลางนะเพราะว่าเวลาเรามาติดกระดุมอ่ะมันจะต้องติดเส้นกลางนี้เขาเรียกว่าเส้นกลางหน้าค่ะเพราะฉะนั้นกระดุมอ่ะเขาจะอยู่ตรงเม็ดกลางนี้เสื้อมันก็จะได้ตามทรงที่เราต้องการนะคะอาขีดมาค่ะ นี่จ้าเป็นแบบนี้ค่ะนี่อันนี้เขาเรียกว่าสามในตัวนะคะ นี่พวกเชิ้ตพวกอะไรเนี่ยเนี่ยเราก็ต้องขีดแบบนี้ค่ะ นอกจากว่าใครจะไปตัดต่อก็ตัดต่อเส้นนี้แต่ว่าตัวนี้เขาจากแบบไม่มีตัดต่อนะคะเป็นการพับเย็บค่ะเดี๋ยวเราก็จะพับให้แบบนี้นะคะ พับให้แบบนี้นะ พับให้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ก๊อปลงไปก็ได้ค่ะเนี่ยก๊อปสามเซนนี่ลงไปนะ เพราะว่าตัวนี้อ้อยจะต้องทำเผื่อตะเข็บให้เขาเลยค่ะเดี๋ยวอ้อยต้องไปก๊อปลงกระดาษสีน้ำตาลนะอันนี้ก็จะเป็นแม่แบบไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเขาลงแบบเป็นไซส์แบบเผื่อในตัวเลยไงเผื่อเย็บแค่หนึ่งเซนนะคะคือไม่ได้ทำเป็นงานแบบที่ตัดตัวต่อตัวตัดเป็นโหลอ่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเผื่อเย็บให้เขาประมาณหนึ่งเซนค่ะก็ตัดไปเลย อ้อยจะตัดไปเลยนะ ตัดตามเส้นหนึ่งเซนเนี่ยค่ะเนี่ยเราเผื่อตะเข็บให้เขาไปเลย นี่อันนี้อ้อยทำในในชิ้นหน้าเฉยๆนะแต่เวลาตัวเนี่ยเดี๋ยวอ้อยต้องเผื่อให้เขาหมดเลยค่ะ มันต้องไปลงกระดาษสีน้ำตาลนะอันนี้เป็นแม่แบบของอ้อยค่ะแต่ตรงนี้เราต้องทำไปเลยเพราะว่า มันคือสาบด้านหน้านั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพับให้ดูทุกคนจะได้มองเห็นภาพนะคะสำหรับมือใหม่นะแต่สำหรับคนที่เป็นแล้วเขาบอกโอ้ยง่ายมาก แต่มือใหม่ก็อาจจะงงๆหน่อย นี่นะนี่ค่ะแบบนี้นะคะเวลาเราพับสาบนะคะคืออย่างนี้นี่เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาติดกระดุมติดเส้นกลางไอ้สาบที่เราเผื่อเนี่ยที่อ้อยเผื่อผ้าไปเนี่ยที่เผื่อกระดาษไปเนี่ยเวลาเราเข้าไปพับเนี่ยก็คือพับเย็บเข้าไปแบบนี้ เนี่ยก็จะเป็นรอยแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะพับเย็บแบบนี้ค่ะเย็บตายไปเลยนะ เนี่ยค่ะเขาก็จะพับเย็บแบบนี้นะคะนี่มันก็เวลาเย็บมันก็จะอยู่เส้นเนี้ยค่ะเวลาเขาแปะปกหรืออะไรไม่ว่าจะเป็นเชิ้ตหรือเสื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นอย่างเงี้ยค่ะนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนคลิปหน้านะคะเป็นการสร้างปกนะเป็นทำวิธีทำปกที่อ้อยทำเองนะก็เดี๋ยวมาดูนะคะคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะเป็นการสร้างโครงเสื้อเฉยๆนะอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาปิดในคลิปหน้านะคะว่าอ่ะถ้าเป็นเสื้อที่ไม่มีปกก็ต้องปิดคอทุกครั้งนะคะ อ่ะก็เสร็จแล้วจ้าเสื้อตัวปล่อยไซส์ M ไซส์ M นะคะ ไซส์ M จ้าอ่ะได้ไปเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะใครสนใจอยากได้ไซส์เสื้อไม่ว่าจะไซส์อะไรก็สั่งกับอ้อยได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ